ตำบลป่าอ้อดอนชัย มีสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกมากมาย อาทิเช่น วัดร่องขุ่น หรือ White Temple สิงห์ปาร์ค และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมาย มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงาม ตำบลป่าอ้อดอนชัย เป็นตำบลหนึ่งใน สิบห้า ตำบลของอำเภอเมืองเชียงราย มีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย ทิศเหนือติดต่อตำบลรอบเวียง ตำบลสันทราย ตำบลท่าสาย จังหวัดเชียงราย ทิศตะวันออก ติดต่อตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ทิศใต้ ติดต่อตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน ตำบลปากกอดำ ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลแม่กร และตำบลดอยหาง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย มีประชากรรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน แยกเป็นชาย ห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก คน หญิง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน มี ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือน ห้าพันหกร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน ในด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย ที่ให้บริการด้านสาธารณสุข และให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ ด้วยการทำงานที่มุ่งมั่นตั้งใจ ตามพันธกิจให้กับพี่น้องประชาชน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย มีบทบาทภารกิจในการดำเนินงานด้านสุขภาพ มุ่งเน้นการทำงานเชิงรุกในชุมชน ก็มีภารกิจในการดำเนินงานหลายด้าน ทั้งงานส่งเสริมสุขภาพ งานรักษาพยาบาล งานป้องกันโรค และงานฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเชื่อมโยงภารกิจจากโรงพยาบาลแม่ข่าย ได้แก่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ซึ่งปกติโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จะส่งบุคลากรที่มาช่วยเหลือในการดำเนินงานด้านการรักษาพยาบาล ได้แก่แพทย์เภสัชกร และกายภาพบำบัด ซึ่งจะมาดำเนินงานเกี่ยวกับด้านการรักษาพยาบาลและการส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย รวมถึงเรายังมีเครือข่ายในการร่วมดำเนินงานด้านสุขภาพ ได้แก่เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย และพื้นที่ซึ่งมีอสมเป็นแกนหลักในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ รวมถึงผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ในการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย ยังได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน รวมถึงเอกชนโดยการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ด้วย พันธกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่ายในการจัดการสุขภาพ โดยเราจะมีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุก สาม เดือน ในการช่วยกันดูแลในส่วนของแนวทางการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย ทั้งงานบริการ งานวิชาการและงานบริหารภายในรพสต.ในส่วนที่สองก็คือมีการจัดบริการสุขภาพแบบองค์รวมที่มีคุณภาพครอบคลุมทั้งสี่มิติในการส่งเสริมสุขภาพในการรักษาพยาบาล การป้องกันโรคและการฟื้นฟูสุขภาพ จะประกอบด้วยพยาบาลซึ่งมีอยู่สามท่านในการดูแลรักษาผู้ป่วย มีนักวิชาการสาธารณสุขดำเนินการเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ มีทันตภิบาลในการช่วยส่งเสริมรักษาและฟื้นฟูงานทันตสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงมีแพทย์แผนไทยในการดูแลฟื้นฟูสุขภาพประชาชนในพื้นที่ พันธกิจที่สามก็คือการพัฒนาระบบบริหารจัดการเพื่อสนับสนุนบริการสุขภาพ เนื่องจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย เป็น เอ็น พี ซี ยู ซึ่งมีลูกข่ายก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงเทพนิมิตร ซึ่งต้องทำงานร่วมกันในการดูแลสุขภาพประชาชนของตำบลป่าอ้อดอนชัยโดยรวมครับ จากพันธกิจที่กล่าวมา ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้รับบริการด้านสาธารณสุขอย่างสะดวกรวดเร็วตามสโลแกนที่บอกว่าใกล้บ้านใกล้ใจ
ก็ได้รับความสะดวกสบายครับ อยู่ใกล้บ้าน เมื่อก่อนนี่ไปห้องบาลไทยก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ลูกบ้านมาถึงนี่ ก็ประมาณสักห้านาที
แม่รู้สึกว่ามันรวดเร็วจะตันใจเนาะแม่ไม่ต้องได้กั้นเข้าเหมือนแต่ก่อนนี่ตีสี่แม่ไม่ได้กินอย่างแล้วจะต้องไปรอเอาคิวจนกว่าหมอจะมาเจาะแม่ก็ใช้เวลาเมินเจ้า รพสตนี่นะเจ้าการบริการทุกอย่างดีหมดเจ้าเปิ้นมีหมดเนาะตั้งแต่เจาะเลือดวัดความดันหมอก็จะแนะนำป้าว่าเฮ้ยป้ากินจะได้ป้าย่านอย่างป้าถึงเป็นจี้อี้ถึงคุ้มไปอยู่อย่างเงี้ยเจ้า
จากการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย พบปัญหาเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน สาเหตุหลักๆส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรม รวมถึงการไม่ออกกำลังกาย ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเป็นจำนวนมาก ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัย จึงได้เสนอให้โรงพยาบาลแม่ข่ายในการส่งแพทย์เภสัชกรและกายภาพบำบัดในการช่วยเหลือ ตรวจรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อรังดังกล่าวในพื้นที่
ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงในพื้นที่รพสต.ป่าอ้อดอนชัย เริ่มแรกเราจะค้นหากลุ่มเสี่ยงโดยทีมงานอสม.ลงพื้นที่คัดกรองทุกบ้าน
การดูแลผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง เบื้องต้นนะเจ้าข้าเจ้าเขาก็ได้ไปคัดกรองหากลุ่มเสี่ยงนะเจ้าซึ่งจะมีผู้ป่วยรายใหม่ในทุกๆปี ช่วยวัดคัดกรองส่งให้รพสตนะเจ้า
เมื่อพบกลุ่มเสี่ยงก็จะส่งรายชื่อให้แก่รพสต.ทางเจ้าหน้าที่รพสต.ก็จะลงคัดกรองซ้ำประเมินระดับน้ำตาลและความดันโลหิต ก็ให้คำแนะนำปรับพฤติกรรมดูแลต่อเนื่องตามแนวทางปฏิบัติการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง หากเราพบยังมีความดันโลหิตสูงหรือระดับน้ำตาลสูง เราก็จะปรึกษาแพทย์ พี ซี ยู ทางไลน์เพื่อที่จะเริ่มยาหรือมีการเจาะเลือดล่วงหน้า และนัดพบแพทย์อีกหนึ่งเดือน โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเชียงราย เพราะแพทย์จะมาดูแลผู้ป่วยที่รพสต.ทุกวันพุธสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นอสม หรือทางเทศบาล ติดตามผู้ป่วยโรคเรื้อรังดังกล่าว เพื่อแก้ปัญหาในส่วนของเทศบาลก็มีการส่งเสริมการออกกำลังกาย ในส่วนของอสม ก็ลงไปดูในพื้นที่ รวมถึงการติดตามผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง เพื่อประสิทธิภาพในการดูแลรักษาร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าอ้อดอนชัยครับ
การออกเยี่ยมผู้ป่วยนะเจ้าก็จะมีหมอจากโรงพยาบาลเชียงรายนะเจ้าหมอจากรพสต นักกายภาพ และก็เภสัชกร แล้วก็กองสาธารณสุขเทศบาลนะเจ้าแล้วก็มีปหลวงบ้านร่วมด้วยทุกครั้งนะเจ้าทางอสมเขาก็รู้สึกขอบคุณรพสตที่เปิ้นเอาใจใส่คนไข้นะเจ้าในบ้านเฮานะเจ้าอสมเฮาก็เลยมีกำลังใจที่จะทำงานเจ้าช่วยหมออย่างสุดความสามารถเจ้า
ด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริการแบบองค์รวม โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มุ่งพัฒนาระบบบริการสุขภาพสู่ความเป็นเลิศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพี่น้องประชาชน ชาวตำบลป่าอ้อดอนชัยทุกคน